ศูนย์แปดมาทำไมคะ
ไม่ใช่เขาขนน้ำใช้น้ำบ้านเขา
ใช่ไหม เรากินข้าวเสร็จเราไม่มีน้ำล้างจานเลยนะ
ไม่ไป
ผู้ชายก็มาด้วยนะคะมาช่วยกันตักน้ำนะน้ำบ้านจะไหล
ครับ เรา เราถ่ายอย่างเดียวไว้สักน้ำ
เอาไปน้ำที่วัดนะมีเสียงจักรจันทร์
ไหวไหม
ไปได้
อะไร
ล้างถังก่อน
อืม
เป็นเครื่องปั๊มเหรอ
ล้างก่อน
โอ้โหแรงแรงอยู่ ไม่ล้างก็ได้นะ
อืม
ล้างไหมสะอาดเลยนะ
อืม
ก็น้ำใช้
ได้อยู่
อืมไม่ไหลแรง
เปิดถังเลยพ่อ
ไม่ไม่ล้างก็ได้ ข้างในมันดีเลย
จันหลอง
นี่น้ำมันมาจากไหนนะ
บนเขานู่นน่ะที่เราไปนู่นเลย
อ๋อเขาต่อท่อลงมานะบอก
นี้สามสองบ่อ ไปนู้นอีกเดี๋ยว
อืม
ไปทางหัวไร่หัวไร่แม่แพมน่ะ
อันนี้คือเขาต่อลงมาให้ชาวบ้านใช้อะเหรอ
ครับ
อื
แต่ที่วัดจะสะดวกหน่อย
ม
น้ำในหมู่บ้านไม่ไหล
อ๋อ
เพราะว่ามีถังเก็บไง
อ๋อ อันนี้ก็คือมันลงมาจากถังเก็บข้างบนเหรอนะ
ครับ ลงมามีถังเก็บอยู่ในวัดอีก แล้วก็ส่งลงไปอีกบ้านเรา
อื
ครับ
ม
แต่บ้านเราจะมันไม่ไหล ไม่รู้เป็น
อันนี้เขาเรียกปลาปลาภูเขาไหมพ่อ
ประปาภูเขา
อืม
น้ำทิพย์
น้ำทิพย์
น้ำทิพย์จากผาแอก
อืม
น้ำมันย้อยลงมาจากผานะ
อืม
มันผุดลงมาเลย
คือเหมือนเป็นแหล่งน้ำอยู่ข้างบนเลยอะนะ
ครับ
อืม
จะแล้งจะอะไรก็ ก็ไม่หมด ก็ไหลตลอด
มีน้ำใช้ตลอดปี
ครับ
อืม
ไหลดีไหมไหลดีไหม
อะไรอันนั้นได้อยู่
เอ๊ะ ระวังปุ่มตรงนั้นนะ
แนนช่วยยกยกสายยางหน่อยสิ มีน้ำน้ำไหลแรงไหม
อืมแม่จะเล่นสงกรานต์ปะล่ะ
เอาสิแรงน้ำน้ำ
โอ้ยเอ้ยน้ำไหลแรงเว้ย
น้ำแรงมาก
เล่นสงกรานต์ปะล่ะ
เออ
ฮะ
เล่นสงกรานต์ปะล่ะ
เอาไหมล่ะ ร้อนอยู่นะ
ทำไมไหลแรงอ่ะ
รัฐบาลเขาห้ามเล่นปีเนี้ย อืม
แต่ถ้ามีแค่สองสามคนเนี่ยไม่เรียกเล่นสงกรานต์หรอกเขาเรียกอาบน้ำ
เราล้างฝามันหน่อยไหมพ่อ
เออทำไมไหลแรงเอาเขาไปเก็บไว้ไงนั่น
อันนี้ไม่ไม่ผ่านเครื่องกรองนะ แต่ว่าน้ำใสใสมาก
แต่ไม่มีถังพักไง
แต่มันก็ใสนะถือว่าใสอ่ะ
กินได้เลย
น้ำขาวก็มาช่วยตักน้ำเยอะ
ไม่มีถังถัง
มาช่วยกันตักน้ำนะคะถังน้ำกินมารอบสองก็ได้นะที่เป็นเด็กใส่ ถังน้ำเย็นนะ
อืมเอา
ฮะ
ใช่นั่นก็ได้
ถังน้ำกินที่เราเอาใส่ไอ้ไอ้ตู้น้ำเย็นอะ
แล้วนี่เราจะเอาฟางกลับไปได้เหรอเนี่ย
ไม่เราเอาแค่น้ำก่อนรอบเย็น
ไม่ พรุ่งนี้ก็เอา
อ๋อ
เออนั่น ก็เลือกเอา
อืม
แต่อยากเอาฟางไปรอบเย็นให้เสร็จนะจะได้เก็บให้อาจารย์ให้เข้าที่เลย
อืม
กองฟางนั่นน่ะ
ไหนอะอันนี้เราต้องเก็บให้อาจารย์ด้วยเหรอ
ก็เก็บค่ะ
อืมตรงนั้นน่ะทำเป็นกล่อง
อ่าอาจารย์แบ่งให้เราครึ่งนึง ให้เราเลือกเอาที่วัวมันกินได้นะที่มันไม่ชื้นไม่ขึ้นรา
แล้วก็เลือก
อ๋อ
เออแล้วไอ้ที่มันขึ้นราก็อาจารย์ก็เก็บไว้ใส่ต้นไม้เอาไว้
อืม
พ่อเห็ดฟางอาจารย์
อืม
อาจารย์พ่อเห็ดฟาง
อันไหนที่วัวกินได้ก็ให้เลือกเอา เราก็จะเก็บเลี้ยงไว้ให้เหมือนเดิม
อ๋อต้องต้องเลือกเอาใช่ไหมครับ
เลือกเอาครับ เลือกเอาข้างในมันเลย
อืม
เพราะอันไหนที่มันขึ้นราวัวมันก็ไม่กินนะพี่ชาย
อ๋อ เออวัวรู้เลยนะ
ไม่กิน ไม่กินเลย แล้วก็กองไว้ใหม่ ตัวนี้ยังไม่เลือก ตัวนี้น่าจะได้อยู่ตัวนี้ก็ไม่ได้นี่
อืม
ตัวดำนะมันมันโดน
ขึ้นลานะ
มันกินลามันไม่กินเลยนะ
วัวไม่กินเลยนะครับ
ต้องเลือกเอาที่แห้งตัวนี้ก็ขึ้นลานะแล้วมันเป็นมะก้อนที่มัน
กองฟางที่เรามาเก็บเมื่อเช้านะคะ
ไม่ใช่
กองฟางที่วัด เราเลือกออกมาเลยก็ได้พ่อ อันไหนที่มันวัวกินได้เราก็เลือกออกมาเลย เราจะได้ พอเอาน้ำไปลงเสร็จเรามาขนเอาเลย.